สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงนะคะ ในเกม Case Hunter อีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการที่แสงเคยเล่นมาแล้วนะคะ เอ่อ ก็คือความรักในทะเลนะคะ ส่วนเอ่อโดดเรียนอีกครั้งเนี่ยคือแสง เผลอไปกดนะคะ แต่ยังไม่ได้เล่นนะคะ เพราะงั้นเนี่ย เห็นไหมยังไม่มีติ๊กถูกนะ เพราะงั้นเนี่ยก็จะมาความรักในทะเลนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย แสงก็หวังว่าแสงจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วนะ เพราะว่าด่านนี้ก็ค่อนข้างยากนะ โอเค ครั้งที่แล้วเนี่ยหกนาทีเลยนะกว่าจะผ่านเนี่ยก็คือเอ่อต้นฉบับก่อน สิ้นชีพของนักเขียนนิยายนะคะ ค้นหาต้นฉบับก่อนสิ้นชีพของนักเขียนนิยาย โอ้โห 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 เสียงรถ ไม่รู้ว่าเข้าได้ยินกันหรือเปล่านะ เอ่อ อันนี้เนี่ยแสงบอกว่าที่มัน หกนาทีเนี่ย เนี่ย คือมันยากมากเลยอ่ะ คือการจิ้มไปเนี่ย คือ แสงจำไม่ได้อะว่าแสงกดอะไรไปบ้าง โอ้ คือกดไปเลยอะ กดไปเหอะกด ทีแรกอะแสงมานั่งคิดนะตอนอัดเนี่ย คือแบบว่า ที่สุดของที่สุดจริงๆอะ คือมันยากมาก คือมันไม่มีอะไรเลย คือกดไปเรื่อยๆอะ เออ ข้างบนขึ้นไม่ได้นะ อันนี้เนี่ย จะมีใบอะ แสงยังไม่ได้ใบ อันนี้ไม่ดูดก โอเค เรียบร้อย ค้นหาหน้าต่อไป ออกมาสิจ้า ตุ๊กตาแม่ลูกๆ โอเค ได้มาใบหนึ่งแล้ว โอเค จิ้มไปที่รูปหมู่ดวงดาวจะได้ใบมา แผ่น ลายแทงดวงดาว เออ มาใส่หนังสือก่อนดีกว่า นี่เรียบร้อยด้วยอีกหน้าหนึ่งนะคะ โอเค ให้ดูเปิดแผนที่มานะคะ ก็คือมันจะมี เอ่อ ห้าเหลี่ยม แล้วก็มีสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม แล้วก็อีกเหลี่ยมหนึ่งแปลกๆนะ เอ่อ ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมคือ มีสองอัน ไหนนะ นี่ แล้วก็สามเหลี่ยมคืออัน สามเหลี่ยมถูกแล้ว สี่เหลี่ยมก็ถูกแล้ว อันแปลกๆนี่คือดาว โอเค เปิดได้แล้ว เรียบร้อยนะคะ ครั้งนี้เนี่ย ไม่ต้องถึงหกนาทีก็ผ่านได้ เออ มาแล้วมาแล้ว คืออันนี้แสงใช้เวลาผ่านนานมากนะคะ ก็คือตามจับ เอ่อ เอ่อ สัตว์ของนักเล่นมายากลนะคะ เอ่อ พวกคู่หูของมายากลเนี่ย แจ็คหายตัวไปนะ นักสืบโปรดช่วยเขาตามหานะ แสงใช้เวลาในการอัดครั้งที่แล้วเนี่ยคือ แปดนาทีเก้าวินะ คือมันยากมาก เดี๋ยวแสงจะบอกว่ามันยากตรงไหนนะ เอาไฟฉายมานะ แล้วก็ส่องไปที่ใต้โต๊ะจะเจอหนู โอเค เอาเข้ากรงขังก่อน จากนั้นขึ้นมาชั้นสอง อันเนี้ย ดูให้ดีๆนะ นี่เออ คลิกไปแล้วนะ ที่หมวกกระต่าย คือแสงมาเสียเวลาตรงนี้ แสงมาเสียเวลาตรงนี้นานมากๆ คือนี่เห็นไหม ไม่ว่าคุณจะเปิดหมวกใบไหนก็ตามนะ อันนี้เนี่ยแสงบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ เออไม่ ไม่ใช้แว่นขยายด้านบนเนี่ย คือแสงไม่มีทางรู้ ให้เลื่อนมา ให้เลื่อนหน้าจอมานี่ เห็นไหม เลื่อนมา ก็จะเจอน้องกระต่าย คือแสงเสียเวลากับไอ้หมวกมายากลนี่นานมาก โอเค ห้องนี้ เลือกโอนะ เขาจะมีเหมือนเกมผีอะเคยเล่นไหม ได้นกมาแล้ว แล้วเราก็ต้องเดินกลับเอง โอเค ได้มาครบแล้วก็ลงข้างล่างกันเถอะ คือแสงเสียเวลามากๆกับการเปิดหมวกนะ ครั้งที่แล้วเนี่ย คือแบบว่า เปิดจนอารมณ์เสีย เปิดจนอารมณ์เสียจริงๆ โอเค quest เรื่องเข้าใจผิด คือถ้าเป็น quest แบบนี้เนี่ย คือแสงจำไม่ค่อยได้เลยนะ คือแสง อ๋อ จำได้ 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 เออ เป็นมนุษย์เหรอ เออ โอเค เออ มีรอยเท้าไหม เออ ไม่มีทางเป็นฝีมือของแกหรอก พวกมันไม่กินเนื้อคน ไม่ มันไม่กินคนนะ โอเค ก็ดูก็ต้องก็ดูก็ไม่แตก คือเขาไม่เห็นฐานเหรอ ถามจริง โอเค โอเค ให้เสียง ดนตรีดังขึ้นนะ โอเค ครั้งที่แล้วใช้เวลาเป็นในการ เล่นนะ ตอนนี้คือสี่นาที อันนี้เนี่ย เสียงไม่ออกนะคะ ส่วนคนนี้เนี่ย ก็อยากได้กลอง โอเค มานี่มา นี่คือ แสงจะไม่ได้ต้องไปดูชั้นสอง นี่นะคะ กลองเนี่ย คือแสงเสียเวลาหากลองก็คือกลองมา คลิกมาที่รูปนะคะ เห็นไหม จนสลัดตีกลองอยู่ นี่ เปลี่ยนรูปนะคะ แล้วจนสลัดจะมาหาทอง แล้วเราก็จะคลิกที่กลองได้ โอเค จากนั้นขึ้นไปชั้นสองกันนะคะ เปิดมานี่ ดูเล็บนะ เขียว แดง ม่วง เหลือง ดำ แล้วก็มาห้องน้ำ ครั้งที่แล้วเนี่ยแสงคลิกเป็นห้องน้ำหญิงนะ แล้วก็เปิดไฟ เอา ไม้คาส้วมมา เขียวอะไรนะ ลืมไปแล้วอ่ะ <laughs> ลืมเล็บไปแล้วอ่ะ เขียวแดง ม่วง เหลืองดำ เขียวแดง ม่วง เหลือง ดำ อ้อ ม่วง อ้าว ไม่ใช่เขียว นี่เหลือง เออ พอได้ไวโอลินมาแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะ ขอมา อันนี้ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเกิดขึ้นในชีวิตจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไร โอเค เรียบร้อยแล้ว ส่วนกลองก็เอาไปให้เขาตี ส่วนไวโอลินเนี่ยต้องขึ้นมาบนชั้นสองนะ แล้วก็มาให้คุณผู้หญิงเขาสีไวโอลินด้วยหน้าตาที่มึนงงและเหมามึน <laughs> แค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะ นี่ โอเค อันนี้เนี่ย ก็เป็นอันที่แสงทำไม่สำเร็จ อยู่ครั้งหนึ่ง ครั้ง เออ สองครั้งนะ คือแสงทำไม่ทันเวลานะ ก็คือ เออ กู้ภัยฉุกเฉิน เรือชน เออ ภูเขาน้ำแข็งนะคะ อีกเดี๋ยวก็จะจมแล้ว เริ่มแรกเนี่ย สิ่งที่ต้องทำเนี่ย คือแสงจำไม่ได้นะคะว่าอันพวงมาลัยนี้ต้องใช้กับอันไหน แต่ว่า แสงจำได้อย่างหนึ่งก็คือ ต้องเอาคนสองคนขึ้นไปข้างบนนะ นี่ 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 แล้วกันอันนี้ คืออันเอาอันที่ เออตัวมันยาวนะคะ อันนี้เนี่ยเอามาก่อน คุณผู้หญิงเดี๋ยวเขาช่วยนี่ ตรงนี้มีสายไฟขาดอยู่นะ ผ่านสายไฟแล้วประตูเขาก็จะเปิด โอเค เขาออกมาแหละ อันนี้เนี่ยเราต้องเอาเครนเนี่ยค่ะ ไปเอาไม้ตรงที่อยู่ประตูนะคะ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ดึงกลับ โอเค เรียบร้อย ขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วก็เอานี่มา คือแสงจำไม่ได้วันไหนอะ อ๋อ อันแดง เรียบร้อยนะคะ คือที่แรกแสง ตอนที่เล่นน่ะ ยากมาก ยากตรงช่วยผู้หญิงออกมาจากประตูนะคะ ไม่รู้ว่ามีสายไฟที่ขาดอยู่ โอเค เออฝันร้ายของดารานะคะ อ๋อ นี่แสงจำได้ โอเค คุณนักสืบมีเรื่องรบกวนคุณหวังว่าคุณจะช่วยนะ โอเคได้ ผมจะเก็บเป็นความลับ เออ ไม่ใช่ความลับ จะรักษาความลับไว้ โอเค มี stalker นะคะ เออ เป็นภาพถ่ายที่บ้านหรอ โอเค ใช่ เออ และได้ยินว่าถ่ายจากไหนล่ะที่ใกล้มากๆ โอเค แต่เป็นกล้องแอบถ่ายก็ได้นะ เออ มีใครไปเยี่ยมบ้านคุณหรือเปล่า โอเค ช่วงนี้มีช่างซ่อมกับครูสอนมารยาท เออ แล้วพวกเขาเออซ่อม แล้วก็ครูสอนมารยาทเนี่ยสอนเรื่องการจัดดอกไม้นะ โอเค โอเค รอสักครู่นะ โอเค กล้องอยู่ที่กระถาง โอเค อาจจะเป็นครูสอนมารยาทก็ได้ เพราะว่าเขาจัดดอกไม้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะ เป็นฝีมือของเขานี่เอง เรียบร้อยนะ เอาละนะคะ สำหรับวันนี้แสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปแสงจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ